ปลาร้านะครับปลาร้านิดนึงนะครับ
ขาดบ่ได้เด้พี่น้อง
ขาดปลาร้านะครับปลาร้า ก็ดีแล้วก็น้ำปลานะครับ
ปลาแดก
แล้วก็สิเป็นพ่อใหญ่ชูนะครับบัดนี้พ่อใหญ่ชู พ่อใหญ่ชูสองช้อนหน่อยนะครับสองช้อน สองช้อนโต๊ะบ่เพิ่นเอิ้น
บ่นี่กันช้อนน้อย ช้อนโต๊ะคือช้อนซดข้าว ซดหอยใส่หรือบ่ ปลาขาว
ซอสหอยนะครับผม อ้าว
อืมแบบนี้ แซ่บหอมไปหอดไอ้ ที่อัน นานะอีหลีละหอดระยองพุ่นล่ะ
พี่นานะมาแซ่บๆบ่าวเล็กด้วยครับผมพี่นานะสวัสดีครับสวัสดีครับ แซ่บๆก็บ่าวเล็กด้วยมัน พริกนี่เขาก็จะโรยลงไปเลยนะครับแล้วเขาก็จะปล่อยให้เดือดนะครับอันนี้
อืม
ปล่อยให้เดือดเขาก็จะมาใส่ผักนะครับ น้ำนี่บ่
เรียกกัน
เอาน้ำนี่ก็ใส่ ยำมะเขือบุเปื่อยใส่น้ำสักนิดหนึ่งนะครับ
เป็นยังกินข้าวแรกเนาะจ้าพี่นานะ สากินผัดหมูปลากับบาวเล็กบ่ มากินแกงเห็ดใส่ไอ้ ดักแด้กับสาวอึ่งเด้อค่ะ ของกินมื้อเช้าไม่เหลือ
พี่ปนัดดาหมิง พี่ปนัดดาสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สาวอึ่งเองจ้าไม่ใช่มิงค่ะ สาวอึ่งเองจ้าคนสวย
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีพี่สาวคนสวยด้วยครับพี่ปนัดดา
พี่วินัย
<laughs>
ขออนุญาตแนะนำตัวจ้าสาวอึ่งพาแซบกับบ่าวเล็กพาแซบค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเล็กพาแซบไปเพื่อจะไม่ พลาดในการมารับ ชมไลฟ์สดบ่าวเล็กพาแซบ ทุกหกโมงแรกเป็นต้นไปแล้วครับ เป็นช่องพาทำพากินผ่านทางหน้าไลฟ์สดของบ่าวเล็กพาแซบของเฮ้า จะได้ว่าพบพ่อบ่าวเล็กก็สาวอึ่งแล้วจ้ะ
ชิมน้ำมูจังเลย อืมพอดีเลย
ถึงวันนี้พบพอก็สาวอื่นคนสวย
ตอนนี้บ่เผ็ดยัง
มันบ่ ร้านใหม่ร้านใหม่ โอเคบ่
บ่เส้นบ่ใส่หลาย
ขอบคุณค่ะ หัวขวัญสาวอื่นวัน
<laughs>
<laughs>
สวัสดีครับผม
หยอกได้จ้ะหยอกได้
ตัวน้ำดำเพราะว่ามันไหม้กระทะ น้ำบ่เหลืองอ่อย
บ่หัวหรอก
เพิ่มรสชาติจวดจ้าดอีกจักหน่อย
แต่ว่าบอกเลยคำเดียวว่า หอมแห้ง
สีสันมันเป็นแกงไตปลามัน มันก็เฮ็ดสูตรนี่บ่
อืม
หัวมันอันนี้ซะก่อนบ่ สีสันมันเป็นแกงไตปลา
มันเลยจะแกงเลยเนาะ เนี่ยกินน้ำเคยคือบิดสากวาอยู่ ปีบอบาเลย
พี่เกษตรพาเพลินมาเลยครับใกล้จะสุกแล้ว
ผมเคย
กลับเลยเหรอโอเคครับ นี่เปิดให้ ใกล้จะสุกแล้ว ชิมหน่อยชิมหน่อย